หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2565 โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บ และสภาพความฟิตของนักเตะภายในทีมของเรากันก่อนเลย กับทางเดียโก้โชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกส อย่างที่ผมเคยนำเสนอข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันไปแล้วว่าโชต้ามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงซึ่งเขาได้รับมาตั้งแต่การลงสนามให้กับทีมชาติโปรตุเกสตอนเจอกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ แม้ว่าตัวของโชต้าเองจะเป็นหนึ่งใน 37 ขุนพลที่ได้เดินทางมาร่วมทัวร์เอเชีย แต่เขาก็เป็นนักเตะระดับซีเนียร์เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน อันที่จริงแล้วตัวของโชต้าเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าถึงแม้ว่าเขาจะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงแล้วแต่ยังคงขาดสภาพความฟิตอยู่ ด้วยเหตุนี้ทำให้ตัวเขาและทีมแพทย์ของสโมสรเห็นพ้องต้องกันว่าโชต้ายังไม่ควรจะลงสนามในเกมอุ่นเครื่องที่กรุงเทพก่อนที่ทัพหงส์แดงจะออกเดินทางไปประเทศสิงคโปร์ต่อ ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ยืนยันว่าในตอนนี้โชต้าสามารถกลับมาลงฝึกซ้อมได้แบบเต็มสูบกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือทั้งหมดได้แล้ว ก่อนหน้านี้เขาต้องแยกซ้อมเดี่ยวจากเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆตอนอยู่ที่ประเทศไทยซึ่งนั่นก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีว่าเขาอาจจะพร้อมกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในบางส่วนของเกมที่จะฟาดแข้งกับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ ทั้งนี้ทีมของเรามีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทางพาเลซในวันพรุ่งนี้ที่สนามกีฬาแห่งชาติของสิงคโปร์ซึ่งสามารถจุแฟนบอลได้ทั้งสิ้นรวม 55,000 คนด้วยกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูควันหลงกับเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาในศึก The Match Bangkok Century Cup 2022 กันบ้าง เมื่อทีมของเราเป็นฝ่ายปราชัยไปถึง 4-0 ในเกมที่เยอร์เกนคล็อปหมุนเวียนผู้เล่นมากถึง 32 คนกันเลยทีเดียว และล่าสุดทางหลุยส์กาเซีย อดีตแนวรุกชื่อดังของทีมเราก็ได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงผลการแข่งขันดังกล่าว ผมค่อนข้างรู้สึกประหลาดใจกับผลการแข่งขันที่ออกมานะ กาเซียกล่าว ผมรู้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความฟิตและความเฉียบคมมากกว่านักเตะของลิเวอร์พูลในตอนนี้ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อมมาก่อนล่วงหน้า 1 สัปดาห์แล้ว อย่างไรก็ตามเราก็ต้องให้เครดิตกับพวกเขาด้วย เพราะทาง Red Devil เองก็มีการบริหารจัดการที่ดี เอริก เทนฮากเน้นการเล่นแบบ pressing คุณจะเห็นได้เลยว่ามันมีการเล่นที่ผสมผสานกัน และนั่นแหละคือสิ่งที่ผู้จัดการทีมอยากจะเห็นจากบรรดาลูกทีมใหม่ของเขา ทางฝั่งลิเวอร์พูลเองแม้ว่าเยอร์เกนคล็อปจะพูดถึงเรื่องของความผิดพลาด แต่ในความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดมากมายขนาดนั้นเลยนะลิเวอร์พูลเล่นกันได้ดีด้วยซ้ำไป ตอนที่พวกเขาได้บอลในช่วงของครึ่งเวลาหลัง แต่ต้องไม่ลืมว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ซ้อมมากกว่า 1 สัปดาห์เต็ม แถมพวกเขาก็ยังได้ใช้ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่มีความแข็งแกร่ง โดยให้มาร์ซิยาลเป็นกองหน้า ส่วนซานโช แรดฟอร์ด และแฟร์นันเดสก็คอยวิ่งอยู่ด้านหลัง อันที่จริงแล้วพวกเขาใช้ทีมชุดใหญ่ในแทบจะทุกตำแหน่ง ผมคิดว่าเอริกเทนฮากคงจะพอใจ เราได้เห็นที่เขาคุมทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วว่าทีมของเขาจะเน้นการเคลื่อนที่การยืนตำแหน่งอย่างชาญฉลาด พวกเขาชอบที่จะเก็บบอลเอาไว้และเฟร็ดเองก็ทำหน้าที่ได้อย่างสุดยอดมากในแผงมิดฟิลด์สำหรับเกมนี้ ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมมีความสมดุลในเกมการเล่นของพวกเขามากขึ้น ท้ายที่สุดสกอร์ที่ออกมามันคือ 4-0 ที่จริงมันอาจจะเป็น 4-3 หรือ 7-2 ก็ได้ เพราะทั้งสองฝ่ายต่างก็มีโอกาสทำประตูกันมากมาย แต่มันเป็นยูไนเต็ดที่คว้าแชมป์นี้ไปครอง ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการทุ่มเงินของสโมสรในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่กันบ้าง หลังจากมีคนพยายามคิดทฤษฎีเชื่อมโยงขึ้นมา ย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ในปี 2018 หลังจากลิเวอร์พูลปราชัยต่อเรอัลมาดริดในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราก็ได้เห็นสโมสรจ่ายเงินมากถึง 170 ล้านปอนด์ในการคว้าตัวอาริสันเบเกอร์ ฟาบินโย นาบีเกอีตา และเซอร์ดานชากิลีเข้ามา ขณะเดียวกันหลังความปราชัยในเกมนัดชิงดำถ้วยใบโตของยุโรปกับเรอัลมาดริดอีกครั้งเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสโมสรก็ทุ่มเงินเป็นค่าตัวสถิติสโมสรในการคว้าตัวดาร์วินนูนเยสมาจากทางเบนฟิก้าด้วยค่าตัว 85 ล้านปอนด์ นั่นแต่ไม่มีคนพยายามจะคิดทฤษฎีขึ้นมาว่าการที่ลิเวอร์พูลยอมทุบคลังใช้เงินอาจจะมีความเชื่อมโยงกับการชวดแชมป์แชมเปี้ยนลีกหรือไม่อย่างไรซึ่งล่าสุดเยอร์เกนคล็อปก็ได้ออกมาปฏิเสธ เราไม่ได้เซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เพราะว่าเราแพ้ในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกนะไม่ว่าจะเป็นครั้งก่อนหรือครั้งนี้ก็ตามคล็อปกล่าว เมื่อมันมีคนมาบอกกับเราว่าเราต้องพัฒนาขึ้นจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาก็มักจะบอกว่ามันเป็นเพราะว่าเราพลาด2แชมป์ใหญ่คุณไม่ได้แชมป์เหล่านั้นแต่คุณรู้อะไรไหมการคว้าแชมป์ได้นั้นมันจะต้องมีโชคและสิ่งอื่นๆมาประกอบด้วย ผมเองก็สามารถพูดได้ว่าเราพัฒนาฟอร์มการเล่นขึ้นมาผสมผสานกันได้ดีขึ้นเล่นแบบใจเย็นมากขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะพูดกันอย่างไรก็ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ในวงการฟุตบอลเราสามารถแพ้เวสต์แฮมแพ้เลสเตอร์หรือควรจะเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้เราควรจะพูดถึงเรื่องเหล่านั้นแต่ผู้คนกลับไปจับแพะชนแกะในเรื่องอื่น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้เพราะเมื่อจะขอพาเพื่อนๆมาดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในฝ่ายบริหารของสโมสรตอนช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬามือทองของเราได้อำลาสโมสรไปทำให้มือขวาของเขาอย่างทางจูเลียนวอร์ดได้ขึ้นมารับหน้าที่แทนและได้โชว์ฝีไม้ลายมือให้เห็นกันไปบ้างแล้วในตลาดซัมเมอร์นี้ ล่าสุดดาเมียนโคมอลลี่อีกหนึ่งอดีตผู้อำนวยการสโมสรของเราก็มาแสดงความมั่นใจเลยว่าลิเวอร์พูลยังคงต้องเดินหน้าความสำเร็จของพวกเขาต่อไปเพราะได้วางโครงสร้างที่แข็งแกร่งเอาไว้ตั้งแต่ฝ่ายบริหารลงมาเลย มันสุดยอดมากกับสิ่งที่พวกเขาทำและสิ่งที่พวกเขาประสบความสำเร็จมาโคมอลลี่กล่าว พวกเขามีการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมก่อนหน้านี้ไมเคิลกอร์ดอนไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและเยอร์เกนคล็อปเองก็ทำหน้าที่ได้อย่างสุดยอด การบริหารจัดการร่วมกันของพวกเขา3คนได้นำความสำเร็จมาสู่ทีมมากมายแต่หากถามว่าเมื่อเอ็ดเวิร์ดไม่อยู่แล้วมันจะน่าเป็นกังวลใจสำหรับพวกเขาหรือไม่อย่างไร อันที่จริงแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่รู้เพราะผมไม่ใช่คนที่เข้ามาสารงานต่อจากเขาแต่พวกเขายังคงมีไมค์กอร์ดอนที่เป็นกุญแจสำคัญในการบริหารสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ แน่นอนที่สุดว่าเยอร์เกนคล็อปก็ยังอยู่ที่นั่นด้วย ดังนั้นมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่คนที่พวกเขาเลือกมาแทนที่เอ็ดเวิร์ดจะไม่สามารถทำงานต่อในสภาพแวดล้อมแบบนั้น ความสำเร็จทั้งหมดมันมาจากบอร์ดบริหาร พวกเขาสามารถรักษาวัฒนธรรมขององค์กร และนำสิ่งเหล่านั้นมาใช้ ผู้อำนวยการกีฬาคือคนที่เข้ามาปกป้องสิ่งเหล่านั้น และบริหารจัดการทีมในแต่ละวัน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องเงินเงินทองทองที่จะไหลเข้าสู่ทีมของเราเพิ่มเติมกันอย่างมหาศาลบ้าง เมื่อล่าสุดสโมสรได้ประกาศต่อสัญญากับทาง สแตนดาร์ด ชาร์เตอร์ กับการเข้ามาเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้อของทีมต่อไปอีก 4 ปี จากสัญญาเดิมที่จะสิ้นสุดลงในช่วงจบฤดูกาลใหม่นี้ นั่นจะทำให้ธนาคารชื่อดังจากอังกฤษรายนี้ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมของเรา และมีโลโก้ของพวกเขาอยู่ในชุดแข่งของสโมสร ยาวไปจนกระทั่งปี 2027 กันเลยทีเดียว ตามการรายงานข่าวจากทางพอล จอยส์นักข่าวสายลิเวอร์พูลของทางเดอะไทมส์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลจะได้รับเงินก้อนโตจากการเซ็นสัญญาใหม่ในครั้งนี้ รวมทั้งสิ้นถึง 200 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว เมื่อเราทอนกลับมาเป็นเงินสนับสนุนแบบรายปี จะตกอยู่ที่ปีละ 50 ล้านปอนด์ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากเดิมถึง 25% จากที่รับอยู่ในปัจจุบันที่ปีละ 40 ล้านปอนด์ด้วยกัน ไม่เพียงเท่านั้นความร่วมมือใหม่ดังกล่าวนี้ จะทำให้ทาง สแตนดาร์ด ชาร์เตอร์ ได้เป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้อให้กับทีมของเรารวมทั้งสิ้นยาวนานถึง 17 ปี หลังเริ่มต้นความร่วมมือกันมาตั้งแต่เมื่อปี 2010 ทั้งนี้เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ก็ได้ปล่อยเซตภาพชุดแข่งของทีมที่มีทาง สแตนดาร์ด ชาร์เตอร์ เป็นสปอนเซอร์ ตั้งแต่ปีแรกมาจนถึงปัจจุบันให้เราได้รับชมกันอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ